ถัดมานะครับแท็บที่ 3 จะเป็นการจัดการเกี่ยวกับการ insert สื่อต่างๆนะครับ เราสามารถ insert ภาพอะไรได้บ้างนะครับ เราสามารถ insert สื่ออะไรได้บ้างนะครับ อันดับแรกนะครับคือ image นะครับ คือการ แทรกรูปภาพนะครับ วิธีการคือคลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ จะปรากฏโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ ให้เอาให้เลือกรูปภาพที่เราต้องการจะแทรกนะครับมาใส่ ในที่นี้นะครับให้เลือกโฟลเดอร์ที่เราเก็บรูปไว้นะครับ เช่นในเช่นใน my picture นะครับ sample picture มีรูปตัวอย่าง ไหมอ่ะวิธีการ insert รูปภาพนะครับ มี สอง แบบด้วยกันนะครับ แบบที่ หนึ่ง ก็คือการดับเบิลคลิกนะครับ หรือว่าแท็บไป สอง ครั้งเลยๆนะครับ คลิกๆมันก็จะปรากฏภาพขึ้นมาบนกระดาษนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ คือการคลิกรูปภาพที่เราต้องการ แล้วก็ลากมาปล่อยในตัวกระดานนะครับสำหรับวิธีที่หนึ่งนะครับคือ ดับเบิลคลิกนะครับ สมมุติว่าเราต้องการรูปเพนกวินนะครับ แตะไปสองครั้งเร็วๆนะครับ ดับเบิลคลิก อ่ะก็จะปรากฏ รูปขึ้นมาตรงรูปภาพนี้แล้วนะครับ จะสังเกตว่าเป็นกรอบ เป็นกรอบลอยอยู่นะครับ เราไม่สามารถทำอะไรไปตรงนี้ได้นะครับ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ การ insert นะครับ เอ่อคือการลากมาปล่อยนะครับ เช่นเดียวกันสมมุติเอาเป็นแมงกะพรุนลากมาปล่อยตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่าตัวนี้ไม่ไม่ได้เป็นกรอบละ แต่เป็นภาพที่แปะอยู่บนกระดานนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลบตัวที่เป็นกรอบนี้ออกไปก่อนนะครับ โอเค เมื่อเรานำตัว ภาพนะครับ การ insert รูปภาพโดยการลากและมาปล่อยนะครับ จะปรากฏรูปภาพบนกระดานนี้แล้วนะครับ ตรงรูปภาพนะครับก็จะมีเครื่องมือฟังก์ชันต่างๆนะครับ อยู่ สี่ มุมด้วยกันนะครับ มุมบนซ้ายนะครับที่เป็นสัญลักษณ์รูปลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงชี้ซ้ายชี้ขวานะครับ ตัวนี้คือการย้ายรูปภาพนะครับ เราคลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ลากมาวางบริเวณที่เราต้องการจะให้ภาพนั้นอยู่นะครับ คือการย้ายพื้นที่ภาพนะครับ ถัดมานะครับ มุมบนด้านขวานะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์รูปวงกลม แล้วก็มีลูกศรโค้งๆนะครับ หมุนรอบอยู่นะครับ อันนี้คือการหมุนนะครับ เราจะจับเอียงจับหมุนไปตามองศาที่เราต้องการนะครับ เช่นแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับ มุมล่างด้านขวานะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์รูปลูกศรชี้ออกนะครับ ชี้ซ้ายบนขวาบนซ้ายล่างขวาล่างนะครับ คือการย่อและขยายขนาดของภาพนะครับ ถัดมานะครับมุม ซ้ายนะครับ มุมล่างซ้ายก็เป็นเมนูฟังก์ชันต่างๆนะครับ เช่น cut copy delete หรือว่าจัดกลุ่มหรือว่าล็อกตัวภาพนะครับ หรือหมุน flip กลับด้านอะไรต่างๆนะครับ ลองเลือกเล่นดูได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะลบก็ delete นะครับ ถัดไปนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ที่เมนู insert นะครับ แท็บที่ สาม นะครับ คือเมนู insert เมนู insert เมื่อสักครู่นะครับ คือ insert image นะครับ แทรกรูปภาพ สอง วิธีการด้วยกันคือ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เป็นกรอบรูปภาพขึ้นมา วิธีที่ สอง คือคลิกแล้วลากมาปล่อยนะครับ โอเค ถัดมานะครับ เป็นการ insert สื่อไฟล์สื่อนะครับ สามารถ insert อะไรได้บ้างนะครับ เช่น ไฟล์เสียงนะครับ คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ จะปรากฏหน้าต่างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกไฟล์เสียงที่เราต้องการจะ insert เข้าไปในตัวกระดานนะครับ ในที่นี้นะครับ ลองเลือกที่โฟลเดอร์ sample music นะครับ คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วกด open หรือว่า double click ก็ได้นะครับ โอเค คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ จะสังเกตว่าตัวเคอร์เซอร์เปลี่ยนสัญลักษณ์เป็นรูปเครื่องหมายบวกนะครับ ตอนนี้ให้เราทำการเลือกพื้นที่ที่เราต้องการจะเอาไฟล์เสียงเข้าไปแปะนะครับ เช่น เราต้องการจะวางไฟล์เสียงณตำแหน่งนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ลากไว้นะครับ แล้วก็ปล่อย จะสังเกตว่ามีไฟล์เสียงขึ้นมานะครับ ปรากฏไฟล์เสียงขึ้นมานะครับ แล้วก็มีคำสั่งต่างๆ เช่น play pause stop แล้วก็เร่งเสียงลดเสียงนะครับ เร่งเสียงลดเสียงอะไรตรงนี้ได้ด้วยนะครับ โอเค pause stop นะครับ ตามนี้ได้เลย ถัดมานะครับการ insert นะครับ นอกจากจะ insert ไฟล์เสียงแล้วนะครับ ยังสามารถ insert ไฟล์วิดีโอได้ด้วยนะครับ วิธีการคือไปที่เดียวกันนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์รูปอันที่สองนะครับ ที่เป็นรูป slate นะครับ เมื่อสักครู่เราเลือกไฟล์เสียงไปแล้วเนาะ ถัดมาลองเลือกเป็นไฟล์วิดีโอดูนะครับ วิธีการทำยังไง เช่นเดียวกันนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ จะปรากฏหน้าต่างให้เลือกไฟล์ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกไฟล์วิดีโอของเรานะครับ คลิกหนึ่งครั้งแล้วกด Open หรือว่าดับเบิลคลิกเข้าไปที่ตัวไฟล์เลยก็ได้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ตัวเคอร์เซอร์จะเปลี่ยนสัญลักษณ์เป็นรูปเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วเราก็กำหนดพื้นที่ที่จะวางไฟล์วิดีโอลงไป เช่น อย่างนี้ นะครับ ก็จะปรากฏไฟล์วิดีโอขึ้นมานะครับ บนกระดาน Interactive whiteboard แล้วก็มีปุ่มคำสั่งต่างๆ ให้เลือกนะครับ Play Pause Stop Next Frame นะครับ Forward แล้วก็เร่งเสียงลดเสียงอะไรตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นสัญลักษณ์รูปตัว T นะครับคือการ insert กล่องข้อความ วิธีการคือคลิกเลือกหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดหน้าใหม่ คลิกเลือกหนึ่งครั้งนะครับแล้วเราก็ใส่กล่องข้อความนะครับวิธีการคือมากำหนดพื้นที่ที่เราต้องการจะ ใส่กล่องข้อความนะครับโดยการคลิกแล้วลากค้างไว้นะครับ คลิกแล้วลากค้างไว้จะปรากฏกล่องข้อความนะครับในกรณีนี้เราก็สามารถพิมพ์ลงไปได้เลยนะครับวิธีการพิมพ์นะครับเราจะต้องมี on screen keyboard ก่อน เราสามารถเลือกได้จาก คีย์ลัดทางด้าน ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของตัวกระดานนะครับหรือว่าตัวแถบ text box นี้ก็มีสัญลักษณ์รูป on screen keyboard มาเช่นเดียวกันนะครับคลิกหนึ่งครั้งนะครับก็จะปรากฏ ตัว on screen keyboard นะครับเราก็สามารถพิมพ์ อะไรลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับ เช่น พิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับพิมพ์ภาษาไทยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้นะครับเราก็สามารถเลือกฟอนต์นะครับเลือกขนาดนะครับเลือกสไตล์ของตัวหนังสือได้นะครับตัวหนาตัวเอียงตัวขีดเส้นใต้นะครับจัดซ้ายจัดกลางจัดขวานะครับเลือกสีตัวหนังสือนะครับแล้วก็สีพื้นหลังได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นการ insert รูปภาพกราฟิกต่างๆนะครับเช่นวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับรูปหน้ายิ้มนะครับรูปหัวใจรูปพระจันทร์นะครับวิธีการนะครับก็คือเลือกรูปภาพที่เราต้องการจะนำมาแทรกนะครับใน ในกระดานนะครับเช่นรูปนี้นะครับรูปดาวกระจาย อ่ะแล้วก็คลิกแล้วลากแล้วก็มาปล่อยนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับมีคำสั่งย้ายนะครับคำสั่งย้ายตำแหน่งนะครับ คำสั่งหมุนนะครับหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ แล้วก็ย่อขยายนะครับได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ เมนูคีย์ลัดต่างๆนะครับ Cut Copy Delete จัดกลุ่มนะครับจัดหน้าจัดหลังเอาไว้หน้าสุดเอาไว้หลังสุดอะไรตรงนี้นะครับตรง Order นะครับเลือกได้ อ่ามีอะไรเพิ่มขึ้นมาครับตรงนี้ที่เป็นสัญลักษณ์รูปดินสอแล้วก็เป็นรูปกระดาษนะครับ คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับเราสามารถ ทำการ แก้ไขจุดแต่ละจุดได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่าโอเคลองดู ทีนี้จะแนะนำวิธีการใช้คำสั่งตัวเรียงลำดับนะครับหรือ order อันนี้คือเมื่อสักครู่เราพิมพ์ข้อความลงไปก่อนใช่ไหมครับแล้วเราก็ค่อย insert ตัวกราฟิกนี้มาเพราะฉะนั้นไอตัวที่อยู่ ที่มาใส่ทีหลังมันก็จะอยู่ข้างหน้านะครับอยู่ทับข้างหน้า แต่ถ้าเราต้องการจะนำตัวนี้ไปไว้ข้างหลังนะครับวิธีการทำยังไงนะครับคลิกที่เมนู เพิ่มเติมนะครับตรงนี้นะครับแล้วไปคำสั่ง order นะครับ มีอะไรให้เลือกบ้างนะครับ Top Up Down แล้วก็ Bottom นะครับ Top ก็คือเอามาไว้หน้าสุดนะครับ Up ก็คือเอามาไว้ข้างหน้าอีกหนึ่ง step นะครับ อีกหนึ่งขั้น Down คือถอยไปหนึ่งขั้นนะครับ แล้วก็ Bottom ก็คือไปไว้หลังสุดนะครับ แต่ทีนี้ลองเลือกเป็นแบบ Bottom ดูนะครับ จะสังเกตว่าตัว กราฟิกนะครับ มันก็จะย้ายไปอยู่ข้างหลังตัวข้อความแล้วนะครับ มันก็จะไม่บังข้อความแล้ว เช่นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นการ insert รูปภาพเช่นเดียวกันนะครับ แต่เป็นรูปภาพเกี่ยวกับทางด้านกราฟต่างๆนะครับ เช่น แผนภูมิแผนผังนะครับ ลูกศรนะครับ หรือว่าเครื่องหมายต่างๆนะครับ ถัดมานะครับเป็นการนำเข้าภาพจากภาพ Visualizer นะครับ หรือ Document Camera นะครับ โอเคหมดแล้วนะครับแท็บของการ insert ไฟล์ media ต่างๆนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นการจัดการเกี่ยวกับเครื่องเขียนนะครับ มีปากกาให้เลือกใช้หลายรูปแบบด้วยกันนะครับ ในที่นี้ขออนุญาตแนะนำเบื้องต้นนะครับที่ใช้หลักๆ มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ที่ใช้หลักๆเลยคือตัวปากกานะครับ ก็คือการขีดเขียนแบบปกติเนาะ ตัว brush นะครับ ตัวพู่กันนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีตัวที่เรียกว่า intelligent pen นะครับ ที่เป็นรูปดินสอแล้วก็เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้มันจะทำยังไงวิธีการทำงานของมันนะครับ มันจะ มันจะทำให้เส้นเป็นเลขาคณิตมากขึ้นนะครับ เช่นขีดเส้นตรงนะครับ มันก็จะทำให้ตรง ซึ่งแตกต่างจากตัวปากกาธรรมดาหรือตัวพู่กันนะครับ คือมันจะโค้งมันจะสั่นตามที่เราลากไปเลยนะครับ นอกจากนี้ตัว Intelligent Pen นะครับทำเส้นตรงได้แล้วทำแบบอื่นได้ไหมนะครับ เช่น ถ้าเราโค้งเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปวงกลมนะครับ โอเค ถัดมานะครับก็เป็นการเลือกสีนะครับ เราก็สามารถเลือกสีได้นะครับ จากแถบเครื่องมือตรงนี้ หรือว่าถ้าเราใช้ตัวปากกานะครับ แดงดำน้ำเงินตรงนี้เลยก็ได้ก็จะสะดวกเร็วกว่านะครับ ถัดมานะครับเป็นการปรับขนาดของของตัวตัวปากกานะครับ แบบบางแบบหนานะครับ เลือกตรงนี้ได้เลย ถัดมานะครับจะเป็นการจัดการเกี่ยวกับเส้นนะครับ มีอะไรให้เลือกบ้างนะครับ เช่น เป็นเส้นตรงนะครับ หรือว่าเส้นที่ลูกศรที่หัวเป็นลูกศรนะครับ ลูกศรทางซ้ายนะครับ ลูกศรทางขวานะครับเลือกได้นะครับ หรือว่าทำเป็นเส้นปะได้ไหมนะครับ เลือกที่รูปแบบนี้นะครับ ตัวเส้นที่เราขีดนะครับ ก็จะกลายเป็นเส้นปะแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายที่จะแนะนำนะครับก็คือถังสีนะครับ คือการเทสี วิธีการก็เหมือนโปรแกรม Paintbrush นะครับ ที่เราเคยใช้ เราต้องทำกรอบพื้นที่นะครับก่อนอย่าให้รั่วนะครับ ถ้ารั่วแล้วแล้วมันจะมันจะไปทางภาพนะครับ เช่นแบบนี้นะครับ มันก็จะเทสีเฉพาะในกรอบที่เราเลือกลงไปนะครับ ตรงนี้เลือกสีอื่นได้ไหมนะครับ คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วไปที่ Fill Setting นะครับ แล้วเราก็เลือกสีจากจากเมนูคำสั่งนี้นะครับ โอเค สมมุติว่าเราต้องการเป็นสีอื่นนะครับ เลือกสี นี้ โอเค แล้วก็เลือก Fill แล้วนะครับ แล้วก็เทสีนะครับ อันนี้ก็คือฟังก์ชันการใช้งานเครื่องเขียนนะครับ